สวัสดีครับพบกันที่คนหล่อเหมือนเดิมครับผม วันนี้ผมมากับพี่เอ็กซ์เหมือนเดิม
สวัสดีครับผม
อ่ะ
วันนี้เรามีรถมานำเสนอนะไททันพัด
ถูกต้องใช่ครับผมคันนี้เอาตัวนี้มาจัดโปรกันนะ
อ่าจัดโปร
สวยแน่นอนรถปี สองพันสิบแปด นะพี่เอ็กซ์
ใช่
เนาะคันนี้ไททันตัวไหนครับพี่เอ็กซ์คันนี้
จี แอล เอ็กซ์ปี
อ่าใช่
สองพันสิบแปด เครื่องสองจุดห้า
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมใช่
อ่ามีโปรอะไรบ้างดิวมีโปรอะไรบ้างอันนี้
อันนี้คันนี้นะครับผมมีโปรให้เลยนะครับผมลูกค้าที่มีเครดิตนะครับผมไม่ต้องดาวนะจ่ายค่างวดให้ล่วงหน้าสองงวดนะพี่เอ็กซ์เนาะคันนี้เนาะ
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
หรือว่าขับฟรีพี่เอ็กซ์ขับฟรีไปเนาะ
เก้าสิบวันเอาเก้าสิบวัน
น่า ขับฟรีไปเก้าสิบวันอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับไปดูห้องเครื่องกันเนาะตัวนี้เดี๋ยวพาดูภายนอกด้วยนะครับผม
ใช่
อ่ะโอเคมาครับอ่ะ
โอ้โหคันนี้เปิดมาเจอเลยมีเอ
ถูกต้องครับผม
บี เอส มี เอบี
ใช่
เอส
ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะตัวนี้นะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับผม อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับห้องเครื่องสวยงามมากนะครับผมลูกค้าท่านใดอยากดูตัวจริงนะพี่เอกเนาะคันนี้เนาะเข้ามาดูที่อ่า
ใช่ สาขาสอง
สาขาสองนะครับผมสาขาสองอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทโนนทองนะครับผมอ่ะ
อ่า อ่าใช่
โอเค
ตัวนี้รวมกระจกครอเมียมด้วย
ใช่ครับผมมาพร้อมล้อแม็กขวัญใจวัยรุ่นแน่นอนพี่เอกคันนี้ครับผม
ออกแบบมานะ อาร์ พี เอฟ วัน
ใช่แม็กขอบสิบแปด อาร์ พี เอฟ บันเนาะพี่เอกเนาะคันนี้เนาะยางใหม่ใช่ไหมครับพี่เอกคันนี้
ใช่ ยางใหม่ปีนี้โหยางใหม่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดฮะ
ถูกต้องครับผมเป็น New Triton เนาะตัวนี้เนาะอ่าโอเคนะครับแม็กขอบสิบแปดยางสวยงามมากคันนี้นะครับผมมาพร้อมน็อตไทเทนะครับผมกระจก มีไฟนะพี่เอกเนาะคันนี้เนาะ
อ๋อมีไฟมีไฟ
อ่ามีไฟแคปเปิดได้ครับตัวนี้เนาะ
มีไฟ คันนี้ภายในจะเป็น two-tone
ถูกต้องครับผม
เทาดำเทาดำ
เบาะกำมะหยี่ด้วยคันนี้
ได้บอกกันมาหยี
สวยงามนะครับเบาะไม่ช้ำด้วยตัวนี้นะครับผมอ่ะเข้าไปดูภายในกันนะครับผม นะครับพวงมาลัย power นะครับเบรก เอ บี เอส ถุงลมคู่เนาะพี่เอกคันนี้เนาะ
ใช่มีถุงลมคู่ฮะมี cruise control ที่พวงมาลัยนะฮะ
ถูกต้อง ครับผมนะครับ ใช่ฟังก์ชันกับพวงมาลัยด้วยเนาะ
ใช่
นะครับผมเกียร์ห้า speed ตัวนี้นะ นะครับอ่ากระจกไฟฟ้ารอบคันเนาะพี่เอกเนาะ
อ่ะกระจกไฟฟ้ารอบคันใช่
ใช่กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ book service มีครบหมดนะครับผมคันนี้เนาะพี่เอกเนาะคันนี้เช็คศูนย์ต่อได้เลยลูกค้าสบายใจได้เพราะว่าเราเช็คศูนย์ที่ศูนย์มิตซูให้เลย
ใช่ มิซูได้เลย
ถูกต้องครับผม
ไม้วิ่งน้อยด้วยอ่าลืมลืมดูอ่ะไม้วิ่งน้อยลืมดูไม้ลืมไม้
ถูกต้อง ครับผม ไมล์วิ่งน้อยตัวนี้ New Triton ตัวนี้เนาะปีสองพันสิบแปดนะครับผม
สองหมื่นกว่าโลครับคันนี้วิ่งอยู่สองหมื่นกว่าโล
ถูกต้องครับผมคันนี้นะครับเบาะไม่มีช้ำนะครับผมคันนี้นะครับ ลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้เนาะ นะครับผมมาพร้อมโปรขับฟรีเก้าสิบวัน โหสุดยอดคันนี้
เฮ้ยเราต้องแถมปหนึ่งให้ไปเลยแถมปหนึ่ง
อ่ะประกันภัยชั้นหนึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปี
ใช่
นะครับผมปีต่อไปลูกค้าสามารถทำเองได้เลยนะครับ เดิมนะครับผมอ่ะแม็กไลเนอร์ไม่เคยเจาะมีรูเนาะพี่เนาะคันนี้เนาะอ่ะโอเคครับผม
ใช่ เดิมๆมาสวยงามมากคันนี้
ครับผมราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่เอกคันนี้สี่แสนต้นๆใช่ไหมโอเคสี่แสนต้นๆนะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ใช่สี่แสนต้นๆ
นะครับ มาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนาะอ่ะโอเคนะครับคันนี้เนาะฝากไว้ด้วยเนาะไททันนะครับผมไททันมิวไททัน เครื่องสองพันห้า
จีแอลเอ็กซ์ จี แอล เอ็กซ์
ถูกต้องครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผมใหม่แน่นอนนะครับมาพร้อมสปอตไลท์อะไรครบเลยนะครับพร้อมโลโก้มองเห็นมาแต่ไกลนะครับผมคันนี้ ฝากโปรไว้ด้วยพี่เอ็กซ์คันนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์ย้ำเลยนะครับผมมิตซูไททัน
ฝากโปรด้วยครับลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนก็คือขับฟรีเก้าสิบวันแถมประกันภัยชั้น
อ่าไม่ผิดแน่นอน ถูกต้องครับ ถูกต้องชั้นหนึ่ง
หนึ่งอ่าชั้นหนึ่งนะ
ชั้นหนึ่งไปหนึ่งปีนะครับผมอ่ะ
ในหนึ่งปีไปเลยอันนี้
นะครับขับฟรีเป็นเก้าวันเก้าสิบวัน
เก้าสิบวัน
นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม เจ้าไททันตัวนี้นะครับผมนะครับลูกค้ามาไม่ถูกหรือยังไงนะครับ inbox เข้ามาเดี๋ยวมีแอดมินตอบกลับอย่างเร็วเนาะพี่เอกเนาะคันนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับตอเจริญยนต์หล่มสักสาขาสองนะครับผมตรงข้ามกับปตท
โนนทอง
โนนทองนะครับผมอ่ะโอเควันนี้ผมขอจบคลิป
โนนทองโอเค เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้อ่ะโอเคสวัสดีครับผมคร
โอเคฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสัดีครับ
บบาย